ตั้งใจที่คิดพัฒนากับสินค้าสิ่งใหม่ๆ ใส่ใจพิถีพิถันคัดเลือกจากแหล่งวัตถุดิบที่มีสายพันธุ์ชั้นเลิศ รวมถึงใส่ใจคุณภาพชีวิตของพนักงานและสังคม รักษาสิ่งแวดล้อม งดใช้พลังงานสิ้นเปลือง บริษัท Sunshine International ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยการร่วมแรงร่วมใจผลิตผลไม้แปรรูป จนได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย ภายใต้แบรนด์ Fruit King โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี และโรงงานตั้งอยู่ที่ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี
เริ่มต้นเราทำธุรกิจก็คือผลไม้สดส่งออก หลังๆเราก็มีการสร้างห้องเย็นเพื่อเพิ่มมูลค่าเพื่อทำผลไม้แช่แข็ง ปัจจุบันนี้เราก็ทำผลไม้ freeze dry ซึ่ง freeze dry ตรงนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ เป็นสินค้าที่สามารถให้คนสมัยนี้ที่รักสุขภาพรับประทานสะดวก
แปรรูปผลไม้อบกรอบภายใต้แบรนด์ Fruit King เป็นการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ โดยใช้เทคโนโลยีเครื่องอบแห้งแบบสุญญากาศ ซึ่งเป็นกระบวนการแปรรูปภายใต้สภาวะความดันต่ำกว่าความดันบรรยากาศ ณ สุญญากาศทำให้น้ำเกิดการระเหิดจากน้ำแข็งกลายเป็นไอ ดังนั้นการอบแห้งด้วยระบบเครื่องอบสุญญากาศ เป็นการรักษาคุณภาพอาหาร เป็นการถนอมอาหารโดยปราศจากสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นทำให้ไม่สูญเสียความเป็นธรรมชาติ รสชาติ คุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพตามวิสัยทัศน์ Sunshine จะเป็นหนึ่งในผู้นำแบรนด์นวัตกรรมผลไม้แปรรูป สินค้าเพื่อสุขภาพก้าวไกลสู่สากล
ในการผลิตผลไม้ freeze dry เราให้ความสำคัญตั้งแต่ต้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อวัตถุดิบทุเรียนชั้นเลิศกว่า เจ็ดสิบ ตันต่อวันจากส่วนที่ได้มาตรฐาน รวมไปถึงการคัดสรรเนื้อทุเรียนที่สวยงาม ลำเลียงด้วยสายพานที่ทันสมัย ก่อนนำเข้าเครื่อง ไอ คิว เอฟ ที่อุณหภูมิ ลบสี่สิบ องศา ในส่วนของมังคุด ทางเราได้นำเครื่องจักรที่ทันสมัย เครื่องล้างผลไม้มาใช้ตามระบบฮาลาล เป็นการล้างผ่านน้ำ โดยระบบของเครื่องล้างจะมีกระบวนการอยู่สองขั้นตอน ได้แก่ ล้างน้ำสะอาด และล้างน้ำผสมน้ำยาฆ่าเชื้อ ที่มีความปลอดภัย และยังไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค นอกจากนี้เพื่อเป็นการรองรับการเติบโตของธุรกิจ บริษัท Sunshine International ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตผลไม้แช่แข็งให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น โดยการใช้กระบวนการ Liquid Nitrogen แช่เยือกแข็งที่อุณหภูมิ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศา เพื่อให้ได้สินค้าแช่แข็งที่มีรสสัมผัสเหมือนผลไม้สดมากที่สุด ผลไม้ที่เป็นที่นิยมได้แก่ ทุเรียน มะม่วง ขนุน เป็นต้น ปัจจุบันบริษัท Sunshine International จำกัดภายใต้แบรนด์ Fruit King มีสินค้าที่หลากหลาย แบ่งเป็นกลุ่มสินค้าหลักๆ คือ freeze dry ผลไม้อบกรอบ soft dry ผลไม้อบแห้ง coconut chips มะพร้าวอบแห้ง fried chips ผลไม้ทอดอบกรอบ frozen ผลไม้แช่แข็ง Fruit Commercial Powder ผลไม้บดผงสำหรับเชิงพาณิชย์ Fresh ผลไม้สด และเพื่อเป็นการขยายฐานลูกค้า เราได้ออกสินค้าตัวใหม่เป็นกลุ่มขนมเพื่อสุขภาพ ขอแนะนำขนมเต้าหู้อบกรอบ Fruit King Tofu Stick เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค บริษัท Sunshine International จำกัด ยังได้รับใบรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม เอฟ เอส เอส ซี สองพัน Food Safety System Certification ไอ เอส โอ สองพัน Food Safety Management ไอ เอส โอ ที เอส สองพันสอง to หก Prerequisite Programmer on Food Safety เอช เอ ซี ซี พี and จี เอ็ม พี Food Safety Management ไอ เอส โอ ไนน์ เทาซันด์ วัน Quality Management ไอ เอส โอ ห้าพันหนึ่ง Energy Management Thailand Trusted Quality Halal Thai Cashless Service และ Green Industry นอกจากนี้ทางโรงงาน Sunshine International ยังถือเป็นโรงงานสีเขียว มีระบบการบำบัดน้ำเสีย หนึ่งร้อยยี่สิบ คิวต่อวัน และปุ๋ยหมักอินทรีย์ รวมไปถึงการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่ทางโรงงานได้นำแผงโซลาร์เซลล์มาใช้ เพื่อเป็นการใช้พลังงานจากธรรมชาติโดยแท้จริง รวมถึงให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของพนักงาน โดยการมอบสวัสดิการห้องพักสำหรับพนักงาน และห้องพักรับรองที่ได้มาตรฐานปัจจุบันผลิตภัณฑ์ Fruit King มีวางจำหน่ายผ่านผู้จำหน่ายชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ไฮเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อ โมเดิร์นเทรด และช่องทางค้าปลีก ร้านค้าส่ง ร้านขายของฝาก รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการส่งออกไปยังต่างประเทศใน สี่ ทวีปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย ยุโรป และประเทศกลุ่มเอเชีย รวมไปถึงทางบริษัทได้จัดกิจกรรม ซี เอช อาร์ ร่วมกับมูลนิธิต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อสังคม โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวทุกๆครั้งนั้น เป็นส่วนที่ทำให้สังคมดีขึ้น เราสัญญาว่าเราจะตั้งใจ ใส่ใจ และร่วมใจเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ดั่งปณิธาน หนึ่งในผู้นำแบรนด์นวัตกรรมผลไม้แปรรูป สินค้าเพื่อสุขภาพก้าวไกลสู่สากล